สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันตรุษจีนเนาะจ้ะเนาะเทศกาลตรุษจีนของคนจีนเนาะจ้ะเนาะที่มาอยู่ไทยและเป็นสายเชื้อสายคนไทยและจีนเนาะพี่น้องเพิ่นก็จัดงานได้สวยงามจ้ะประเพณีเนาะก็คือวัฒนธรรม เฮาก็อยู่นำกันได้เนาะจ้ะเนาะผสมผสานเนาะค่ะ ปีนี้เพิ่นจัดได้สวยงามและยิ่งใหญ่จ้ะพี่น้องค่ะ แต่ก่อนตรงนี้จะขายของเลยจ้ะเด้อไปชมไปกับจิมเนาะจ้ะ ยาวๆจ้า อันนี้คือ อันนี้ไอ้อย่างก็ตรุษจีนนะจ้ะเด้อตลาดวโรรสจ้ะพี่น้องคะ
ธนาพงศ์หนูอายุ6 ขวบมาจากโรงเรียนวารีเชียงใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ ชุดที่หนูใส่มาวันนี้คือชุด เจ้าหญิงสวนดอกไม้ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้สมปรารถนาและสุขสันต์วันเกิดจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วก็ถ่ายจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> เชียงใหม่งานหลายพี่น้อง เดี๋ยวพาไปร้านนู้นนะคะเด้อพี่น้องค่ะ น้อง เพิ่นจะให้จัดเป็นจังซี่เลยจ้ะ พี่น้องค่ะ มีงานไหนเราก็ต้องไป <laughs> เทศกาลอะไรเราก็ต้องไป
นะครับเอามาชุดละ 99 นะครับ ช่วยบำรุงศาลเจ้าก็คิดไปเลยกล่องละ 100 บาทนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องเอามาใช้จ่ายในศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าบำรุงรักษาอื่นๆนะครับ มากมายนะครับ
นี่ค่ะมาย่างด้านในเนี่ยจักหน่อยพี่น้องค่ะ ร้านเสื้อผ้า นี่เนาะ ชุดอะไรพื้นเมืองหรือว่าเป็นชุดอย่างก็เผ่าต่างๆเนาะพี่น้องค่ะ ถ้า Tim เว้าผิดก็ขอโทษหลายๆเด้อ Tim ก็เอิ้นก็บ่ถูกเนาะ พี่น้อง ตรงนี้นะคะห้างทองตรงนี้จะปิดถนนไปเลยจ้ะ อันนี้เป็น ขายของกินจ้ะพี่น้องโซนนี่ ยาวไปถึงนู่นเลยพี่น้องคะ ปีนี้จัดอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ร้านค้าพี่น้องค่ะ ยาวไปถึงนู่น ปีนี้เปลี่ยน เห็นไหม This year change น่ะ ตานี่ ที่ยูชอบเนี่ย <laughs> ของกินเยอะมาก พี่น้องค่ะ โอเคน้องค่ะเนาะ ติมก็ขอจบคลิปตรงนี้นะคะ พี่น้องฝากช่อง Tim channel สบายสายน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ติมน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเลยจ้า พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ